แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวดีหลายข่าวมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ข่าวดีคลิปนี้มิสทีนสู้โควิด เที่ยงตรงวันนี้อย่าลืมเช็คสิทธิ์ตรวจสอบ รับเงินทุน หนึ่งพัน บาท พร้อมกล่องยังชีพมูลค่า หนึ่งพัน บาทจากมิสทีนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จากกรณีที่มิสทีนสู้โควิดเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด จากกรณีที่มิสทีนสู้โควิดเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม เพื่อขอรับทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทพร้อมถุงยังชีพนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากมิสทีน รวมทั้งสิ้น ห้าพัน ทุน โดยประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์รอบแรกในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมารวม สองพัน ทุนนะคะ และในวันนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคม มิสทีนสู้โควิด กำหนดเปิดระบบให้ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือ สามารถตรวจสอบชื่อรอบสอง ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการมูลนิธิ ดอกเตอร์อมรเทพ ดีโรจนวงศ์ รวม สามพัน ทุน ได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ วิธีตรวจสอบสิทธิ์รับทุนจากมิสทีนสู้โควิดนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม เลือกคลิกปุ่มคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ กรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักให้ถูกต้อง คลิกปุ่มคำว่าตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งนะคะ จากนั้นรอการแสดงผล สิบสองนาฬิกาเจอกันนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์รับทุน หนึ่งพัน บาทจากมิสทีนสู้โควิด